ข่าวหุ้นสั้นขยันซอยประจำวันนี้ขอเสนอ หวา บริษัท wha Corporation จำกัดมหาชน ดำเนินธุรกิจนิคมอุตสาหกรรม แล้วก็โลจิสติกแบบครบวงจรนั่นเองนะครับ โดยในวันนี้นะครับก็ถึงคิวหุ้นหวานะครับ หรือว่าบางคนจะชอบเรียกวาเรียก wha ก็แล้วแต่สะดวกเลยครับ ความหมายก็คือหุ้นตัวนี้แหละ wha Corporation ที่เป็นนิคมอุตสาหกรรมรายใหญ่ของไทยนะครับ เป็นหุ้นที่มีเพื่อนๆ request ขอเข้ามาให้อัปเดตให้ฟังหน่อย โดยวันนี้หุ้นหวาก็ปิดไปที่ สามบาท ยี่สิบสอง สตางค์บวกขึ้นมา สิบสอง สตางค์นั่นเองนะครับ โดยปัจจัยพื้นฐานของตัวหุ้นหวานี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นนิคมอุตสาหกรรมรายใหญ่เลยนะครับ ก็คู่แข่งของเขาก็คืออมตะอมตะนครนั่นเองนะครับ ก็ในส่วนนี้นะครับก็ต้องบอกว่างบการเงินในไตรมาสสองมีการชะลอลงไปสักเล็กน้อยตามสภาวะเศรษฐกิจนะครับ แต่ว่าแนวโน้มครึ่งปีหลังเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างสดใสเลยนะครับ โดยมีข่าวจากการที่ บี โอ ไอ นะครับหรือว่าให้สิทธิประโยชน์ทางภาษี คนขอเข้าไปในส่วนนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ นั่นก็คือเป็นเงินทุนจากต่างชาติที่เขาเล็งจะมาลงทุนในนิคมอุตสาหกรรมของไทยนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็น insight ส่วนหนึ่งเลยที่บอกว่าแนวโน้มของกลุ่มนิคมเนี่ยอาจจะกลับมาดีได้จากการที่ต่างชาติขอ บี โอ ไอ เข้ามาเยอะนั่นเองนะครับรวมถึงตัวค่า พี อี ในตอนนี้ของหุ้นหวาอยู่ที่ สิบ กว่าเท่าเท่านั้นเองนะครับ เงินปันผลก็อยู่ที่ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ต่อปี Price to book value ก็ยังไม่ได้สูงอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นราคาในโซนนี้เนี่ยต้องบอกว่าอยู่ในโซนที่ค่อนข้างถูกเลยนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ถูกเท่าก่อนหน้านี้ที่ที่ พี อี ลงไปต่ำสิบ บริเวณ สอง บาทต้นๆ มาดูในส่วนของกราฟเทคนิคกันบ้างนะครับ จะเห็นว่า time frame month เนี่ยโอ้โหค่อนข้างสวิงขึ้นสุดลงสุดเลยนะครับ รูปแบบเนี่ยจะคล้ายๆกับเป็น sideway up กรอบใหญ่เลยนะครับ โดย high รอบนี้ก็คือเป็นแนวต้านอยู่บริเวณ ห้า บาทนะครับ แล้วก็แนวรับเนี่ยผ่านมาละบริเวณ สอง บาทกว่าที่เป็นแนวรับในรอบก่อนหน้านี้นะครับ ก็มีการทำหางค่อนข้างยาว แล้วก็น่าจะ confirm นะครับว่าจบขาลงใน time frame month เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้อยู่ในโซนกลางๆนะครับ ระหว่างทางว่าจะขึ้นไปหาแนวต้านที่ ห้า บาทไหวหรือเปล่า ถ้ามาซูมดูกันที่ time frame day นะครับ จะเห็นว่ามีtrend line ขาขึ้นที่ล่าสุดหลุดลงไปอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องลุ้นแหละครับว่าแนวรับแนวนอนบริเวณ สาม บาท แปด สตางค์เนี่ยจะลงไปแล้วรับอยู่หรือเปล่านะครับ ก็วันนี้มีการบวกขึ้นมาทะลุตรงนี้นะครับ ก็เป็นแนวโน้มที่ดีในระดับหนึ่งนะครับ ก็อาจจะ confirm ได้ว่าแนวโน้ม สาม บาทถ้วนอาจจะเอาอยู่นะครับในรอบนี้ เพราะฉะนั้นก็กรอบตรงนี้ไปก่อนนะครับ ก็คือกรอบ สาม บาทถ้วน แล้วก็แนวต้านเนี่ยไกลๆคือ ห้า บาทนะครับเบรกห้า บาทเปลี่ยน spread ไปได้เนี่ยต้องบอกว่ากลับเป็นขาขึ้นในระยะยาวได้เลยสำหรับตัวหวา